ครับสวัสดีครับ เอฟ ซีช่อง
ตรงนี้นะ
คุณลำใยพระสมเด็จวันนี้อยู่ที่
ผมระวังนะเดี๋ยวต้นต้นไหนที่มันเบาก็ยกไปเลย
วัดพระธาตุ แม่เจดีย์นะครับ ต่อไปก็จะมีการแห่ผ้าไตร
ถืออะไรดีอ่ะ
รอบพระเจดีย์นะครับ
อันนี้ก็มีที่เขาเล็กๆน่ะ นั่นไหนก็ดี เอาไปไหนไปไหนได้ยกไปไหน ถือก็เอาไป ถือเอาไป อันนี้ก็เอาไปอุ้ม ได้ถ้าไปเราอุ้มแห่ได้ เอออย่างนั้นก็เอาไปเลยเอาไปแห่ นี่อยู่ไหน
นะเดี๋ยวจะเข้าทุกคนครับได้เข้ากล้องทุกคนแน่นอน
เออ หน้ากันไม่ใช่
ได้เข้ากล้องทุกคนแน่นอน
อันไหนที่ยกได้เอาไป อันหนักอย่าเอาไปมันเป็นปัญหา นี่โยมอ่ะ นี่สิใครจะเอาอะไร นี่สิเอาไป
ครับนี่ก็จะนำผ้าไตรที่เป็นผ้ากฐินนะครับ เป็นกระบวนผ้ากฐิน นำมาเพื่อที่จะมาแห่รอบพระเจดีย์สามรอบนะครับ
ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ก็เป็นกฐินวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
ครับนี่ก็เป็นกระบวนแห่ ผ้าไตร
เอาพานมาวาง
ผ้ากฐินนะครับ
มันหมด
ก็จะวนสามรอบนะครับ ก็ถวายวันนี้แหละครับวันที่
อ้าวโมเนี่ย ตีกล้องหลวงด้วย ตีไปกำไปกำเนี่ยค้อนอยู่เนี่ยช่วงที่เขาแห่เนี่ยตี แล้วมามามาไว้ไว้ ใช้อยู่ ตีกล้องอยู่นี่ไปกำไปกำจนกว่าเขาแห่เสร็จ อย่าปะไปไหนอ่ะละอ่อนมันนั่นน่ะ
ครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับเดินตามไปเลยครับ
ความศรัทธาญาติโยมจาก
ครับช่วงนี้นะครับก็ ทางคณะ ผ้ากฐินนะครับ ก็ได้ตั้งขบวนแห่ ผ้ากฐิน รอบ องค์พระธาตุ นะครับซึ่งเป็นองค์พระธาตุ ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับอยู่ที่ บนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ทาง คณะนะครับก็ได้ ตั้งขบวนแห่รอบ พระธาตุนะครับ
ครับอยู่วัดธาตุแม่เจดีย์นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่ เอาคืนได้แล้วค่ะคืน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายให้ดู
น่าเหรอ ระวังระวัง
เอามาแล้วแต่ลืมแต่ว่ารถ
เดินไปเดินไปเดินไป
น้องเมฆ
ขนมหวานขนมขนมหวานเนี่ยเนาะ ขนมนั่นแหละ